เหมือนกันอ่ะ เออ เอาเสื้อนะ ไม่เอาหน้า รับค่าตัวแล้วทำงาน เอามาลุ้นว่าฟิล์มชนนี้จะเปียกขนาดไหน จะโดนหน้าหรือจะโดนเสื้อนะฮะ
กาแฟใช่ไหม
ไม่รู้เลยมาส่งอะไรเวลานี้
เฮ้ย โอ๊ย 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 อะไร อาการมันเป็นยังไง
จุก
เมื่อกี้มึงพูดไม่ออกอ่ะ
กูจะโดนไล่ตามอ่ะ
พูดไม่ออกอ่ะพูดอะไรวะพูดไม่ออกเลย
เราทำเงี้ยแต่อันนี้เราก็ก้าวขานะ ไปเลยเราก็ย่อย่อ พี่พุ่งมาปุ๊บพี่มีพี่ไปเลยนะ ได้ครับปึ๊บปึ๊บไปอันนี้พี่ตามมาต่อปึ๊บพอพี่มาใช่ป่ะก็แบบปึ๊บ ก็รอ ปึ๊บอย่างนี้ก็ได้พอทิ้งไม่ไหนใช่ป่ะเหมือนจะเปลี่ยน เป็นขวาใช่ป่ะขวาปึ๊บอันนี้หลอกแล้วปึ๊บแล้วก็พลิกมาปึ๊บ แล้วก็ แต่พี่จะวิ่งมาแล้วก็โดดลอยไปนึกว่าปึ๊บอย่างเงี้ย เหนือเลย
พร้อมนะ ไป 1-0
เราพี่เข้าไปก่อนแล้วค่อยเนี่ยพี่อย่างงี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแล้วพี่มาต่อปุ๊บหลังปั๊บ ขวา ไม่มองก็ได้ แต่อยากเก่งใช่ไหมล่ะ
มันจะไปยากอะไรวะ
One two three กูจะ rebound กูจะสู้เพื่อชีวิตกูไม่มีพรุ่งนี้เช้า ค่ำคืนมืดมิดกูได้ชื่อว่า me down I play the one that you will be proud กูจะ rebound.